มาแล้วครับ แต่ที่อ๋อนี่ กระเป๋าอันนี้ไม่ใช่เจมส์บอนด์ครับ อันนี้คือ เตาบาร์บีคิว Fold N Go นี่ครับอยู่ในเคสผ้าอย่างดี นี่ ใส่แก๊สได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู หน้าตาดีมากครับ หน้าตาโคแมนเลย
หน้าตาดีกับคุณแมงดึกเลยครับ
ฮะ หน้าตามัน Coleman มากครับ แฟน Coleman ไม่ควรพลาดดูเป็นไงครับ หน้าตาแบบว่า
เหมือนรถถังอเมริกันนะครับ
เยี่ยมมากจริงครับผม
มันดียังไงครับคุณแมงดึก
มันกระทัดรัดพกพาสะดวกแล้วนะครับ ดูครับ โอ้โห
อันนี้เป็นกระทะกริลเลยใช่ไหมครับ
ครับผมกระทะกริลแล้วครับผม
อย่างนี้ก็หมูกระทะ ในสถานที่ได้เลยครับ
โอ้สบายครับพวกทำสเต็กทำ อาหารปิ้งย่าง นี่เลยนะครับผมขนาดกระทัดรัดฝาปิดแข็งแรง มีล็อกได้นะครับผมเปิดมาขณะเดียวกันเวลาเราทำก็เหมือนกับกึ่งอบได้ด้วย ปิดเอาความร้อนนะครับผม
แล้วมันใช้เชื้อเพลิงอะไรครับตัวนี้
เชื้อเพลิงแก๊สครับ ใช้แก๊ส แล้วก็เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ Coleman สามารถใช้กับ แก๊สของ Coleman ได้แล้วในขณะเดียวกันก็สามารถต่อเชื่อมกับ disinfection tree หรือต่อกับแก๊สโดยตรง ก็ได้นะครับผมวันนี้เราต่อไปแล้วเพราะว่า แสงเริ่มมืดโอ้โหแสงสวยมากเราก็ใช้แสงตะเกียงช่วย นะครับผม ง่ายเหมือนกันครับ นี่ ใส่แป๊กเข้าไปง่ายๆเลย หมุนเกลียว
ต่อเลยครับ
ผมก็ใช้ได้สะดวกสบายมากเลย มีแมกนีโตในตัว นะครับผม ปุ๊บก็เปิด ที่ผมยกให้ดูนะครับ เห็นไหมแก๊สหมุน
ติดแล้วครับ
เสร็จแล้วครับผม
โอ้โหตกใจเล็กน้อย
ครับผมเห็นไหมฮะโอ้โหแล้วนี่ จะปิ้งจะย่าง สบายมากแต่เดี๋ยวก่อน ตัวนี้มันมีที่เด็ดอีกครับผม คุณแม่บ้านบอกโอ้โหนี่เธอ แล้วฉันจะต้มน้ำยังไงอะ ครับนี่ครับเป็นตัวเสริม
วางหม้อ
สำหรับคุณแม่บ้าน ครับผมสำหรับวางต้มน้ำต่างๆสามารถต้มน้ำได้เลยนะครับผม ไม่พอครับไม่พอ คุณลูกอยากกิน อาหารเช้า ไข่ดาว
อ๋อ
เบคอน เป็นเหมือนฮอตเพลทนะครับผมทอดไข่ ทอดเบอร์เกอร์
โอ้โหนี่เหมาะกับหมูกระทะ
โอ้โหหมูกระทะครับผมครอบครัว นั่งจิ้มกันเนียนเลยครับผม ชุดนี้ ผมแนะนำเลยครับ
แล้วมันใช้กับถังแก๊สธรรมดาด้วยใช่ไหมครับ
ถังแก๊สธรรมดาครับผมเดี๋ยวขอปิดนี่ก่อนนะครับ ครับผมต่อจากถังแก๊สธรรมดาได้อันนี้เราผ่าน distribution tree เข้ามาแล้วต่อจากสาย ใส่ข้างใน
ใช้ร่วมกับตะเกียงได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับหมุนเข้าไปอย่างเดียว
ถ่ายให้ดูถังแก๊สนะครับ ใช้ถอดสายถอดเข้าถอดออกไม่รั่วใช่ไหม
ปลอดภัยจริงๆสบายมากครับผม
ปลายสายมีวาล์วอยู่
ถอดฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้วาล์วมาดีมากเลยครับ
อืม
ปลอดภัยจริงครับ
ก็ เล่นกล
โอ้โหไหมฮะ
ครับ
เนียนเนียนจริงๆ
อ้าว
ชุดนี้นะครับ แมงดึกแล้วคอมเมนต์จริงๆครับ
จริงเหรอครับ
ครับผมทำกับข้าวได้สารพัด
มันมีตัวใหญ่กว่านี้ด้วยไม่ใช่ครับ
ฮะ
มันมีตัวใหญ่กว่านี้ด้วยไม่ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ สำหรับคนที่มีรีสอร์ทถ้ามีบ้านอยู่ในรีสอร์ท เขาใหญ่ รับรอง ตอนต่อไปเดี๋ยวจัดให้ครับ